Mind&Nat
สวัสดีครับทุกคนวันนี้บันนี่เสียงเข้มสักหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้บันนี่กินอาหารคูสปรายนั่นเอง พูดกี่ทีก็รู้สึกเย็นสดชื่นไปหมดเลย <laughs> วันนี้ไม่อยากจะคุยเลยชายเกิลวันนี้
โอ้โห นี่เธอกินกี่เม็ดเนี่ย
โอ้กินเยอะชายเกิลยิ่งกินเยอะยิ่งสดชื่น ไม่เชื่อดูกลิ่นปากบันนี่สิโอ้
โอ้ฉันว่าคงไม่ใช่นะกลิ่นยังเหม็นอยู่เลย
ไม่ใช่ได้ยังไง มันเหม็นได้ยังไงชายเก้าเธอเหม็นจักรแล้ตัวเองหรือเปล่า
ไหนฉันขอลองกินบ้างสิ
หยิบมาแค่เม็ดเดียวอะชายเกิลเม็ดเดียวเดี๋ยวสักพักมันก็หมดฤทธิ์แล้วนะ เริ่มจะหมด
<laughs>
ฤทธิ์แล้วชายเกิลมันหมดฤทธิ์แล้ว
หมดฤทธิ์ไวจัง
พอหมดฤทธิ์มันเสียงอย่างนี้
นี่เธอ
ชายเกิลหวัดดี
สวัสดีบันนี่
เสียงกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนี่ยนี่วันนี้ชายเกิลเรามันจะมาสร้างบ้านกันดีกว่าไม่ทราบว่าชายเกิลชอบบ้านแบบไหนเหรอบันนี่ชอบบ้านแบบรูปทรงที่เป็นเลขาคณิตต่างๆ
โอ้ย
ไม่ว่าจะสี่เหลี่ยมวงกลมหรือว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากอะ
อ๋อ
ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดอะ บันนี่ชอบหมดแหละ
ก็สร้างบ้านแบบนั้นเลยก็ได้นะแต่บ้านแบบวงกลมมันมีด้วยเหรอบันนี่
อุ้ยชายเกิล ไม่รู้ชายเกิลบันนี่ก็พูดไปมั่วแหละเฮ้ยเย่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 นี่บ้านบันนี่หลังนี้ใช้ไรมากขึ้นไปแต่ ได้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 โว้ขึ้นมาแล้วชายเกิลเดี๋ยวฉันจะส่งลิฟต์ไปรับเธอนะ
โอเค ส่งมาเร็วๆเลยบันนี่
ไปแล้วลงไปแล้วบ้านนี้เจ๋งดีแฮะขึ้นมาหรือยัง
ฉันกำลังจะขึ้นไป ไงเหรอ
เออนี่ใครเนี่ยมากวนอะไรในบ้านฉันเนี่ยอ้าวชายเกิลนี่บ้านลุงอย่าเพิ่งขึ้นมาเดี๋ยวลุงไล่
อ้าว ฉันหล่นลุงอยู่ข้างบนเหรอ
ชายเกิลลุงไล่อ่ะ พวกเธออย่ามายุ่งบ้านฉันเด็ดขาดนะลงไปไกลๆเลยอ้าวชายเกิลลุงนิสัยไม่ดีไล่เราด้วยอ่ะเอ๊ะชายเกิลข้างหลังไม่ใช่แค่ลุงนี่
เอา เว้ย
นี่มัน Mecha Siren Head นี่
Mecha Siren Head เฮ้ยวันนี้แล้วเราจะไปหลบที่ไหนกันดีล่ะเฮ้ย
เฮ้ยทำไงดี เราไม่มีที่หลบเลยชายเกิลเราวิ่งไปให้ไกลจากที่ลุงอยู่ดีกว่าเผื่อ Mecha Siren Head มันถล่มลุงบันนี้กระโดดหนีดีกว่า
เอ อฉันก็หนีแล้ว
ชายเกิลดูสิมันไม่ยุ่งกับเราแฮะฉันว่ามันสนใจบ้านนะ
เฮ้ย เฮ้ยมันกำลังยิง
โอ้มันยิงลุง
ว้าวบ้านหายไปเลย
ลุงหายชายเกิล
โอ้โห
บ้านก็หายลุงก็หายแฮะ
โอ้ยดีนะเราลงมาทันนะบันนี่
เอ๊ะทำไงดี นั่นนะสิชายเกิลโอ้โหโชคดีที่รอดไปได้ไม่อย่างนั้นนะถ้าเราเข้าไปเนี่ยบรรลัยแน่นอน
ฉันว่าเราโดนลูกหลงเต็มๆน่ะ
อุ้ยชายเกิลเปรตหัวลำโพง
ว้าย
กับ Mecha Siren Head สู้กัน
โอ
โอ้เปรต้หัวลำโพง โอ้ หายไปได้ไงไม่รู้อ่ะ
บันนี่เป็ดหัวลำโพ
อุ้ยชายเกิลเปรตหัวลำโพง
งเราอยู่กึ่งกลางแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
สุดยอดมากเลยเนี่ย ชายเกิลเจ๋งแฮะ ฉันว่าตอนนี้เขาน่าจะสู้กันแล้วแน่เลยเปรตหัวลำโพง้
เว ย
ว้าว
โอ้ฉันว่านะเปรตหัวลำโพงยังไงก็สู้ไม่ได้โอ้ฉันโดนลูกหลงน่ะ
เดี๋ยวก็จะโดนลูกว้าวเป็นลำโพงสู้ไม่ได้ด้วยจริงด้วยแฮะแล้วถ้าเปรตหัวลำโพง100ตัวจะสู้ Mecha Siren Head ได้หรือเปล่าชายเกิลว่า
ฉันว่ามันก็มีสิทธิ์ได้นะว่าแต่เลือดของเจ้า
ลองดูไหม
Mecha Siren Head มันเท่าไหร่เนี่ยเลือด Mecha Siren Head อยู่ที่ 65,000 นะบันนี่ส่วน Siren Head เฉยๆเลือดอยู่ที่ 10,000 น่ะว่าแต่
ชายเกิล
ว่าไงหรอ
ตอนนี้เปรตหัวลำโพง100ตัวแล้ว
โหถ้าเปรตหัวลำโพง100ตัวแสดงว่าก็ต้องมีเลือดรวมกันเป็นแสนเลยอะดิ
นั่นนะสิว้าวเอาแล้วชายเกิล
โหบันนี่มันหายวับไปกับตาเลยอะ
อุ้ยมันโหดมากเลยนะและถ้า breaking news ล่ะว้า
โหอย่างโหดนะบันนี่
ว ว้าว
เมื่อกี้มันโหดมากเลยอะขนาด Siren Head 100ตัวยังต่อกรกับ Mecha Siren Head ไม่ได้เลยนะ
โอ้ยแล้วเราจะรอดได้ยังไงเนี่ยชายเกิลฉันว่าเราต้องแอบในตึกใหญ่ๆแล้วชายเกิลบันนี่หนีก่อนนะขอแอบในตึกสูงๆดีกว่ามันอยู่ชั้น2ชายเกิลขึ้นมาเร็วมัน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 เร็วชายเกิลเธอช้ามากเลยเนี่ยไม่ทันใจจริงๆเลยเธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวมันจะโผล่มาอีกนั่นเนี่ย
ได้เล ย ฉันมาแล้วอยู่ข้างหลังเธอนี่ไง
อ้าว บันนี่ก็ไม่เห็นชายเกิลชายเกิลว่าเรารอดไหมเรามีกระจกนี่กั้น
ให้ฉันว่าเราน่าจะรอดอยู่นะบันนี่บันนี่ว่าแต่เมื่อกี้มันเป็น
ฮะ
Siren Head ตัวเก่านะถ้าเธอลองดูว่ามันเป็น Siren Head ตัวใหม่จะจัดการกับไอ้เจ้า Mecha Siren Head ได้หรือเปล่านะ
มันไม่รู้แต่ที่รู้ๆเนี่ยดูสิมันอยู่นอกกระจกแล้วเนี่ยชายเกิลเธอเห็นปะ
<laughs> ฉันเห็นมันผ่านกระจกฉันว่าเราต้องรอดแน่เลยมันต้องไม่เห็นเราอยู่แล้ว
โอ้มันเดินไปไหนแล้วเนี่ย
ว้า
ว้ายว้าย
ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันมาหาเราด้านหน้านะบันนี่
ชายเกิล ชายเกิลดูสิฉันนั่งบนเก้าอี้แหละให้
เฮ้ยเธอนั่งทีแทบมุดไปในเก้าอี้หมดเลยนะเนี่ย
มันคือการพลางตัวที่ดีชายเกิลรู้ไหม
โอ้โหแต่เอาจริงมันก็ดูเนียนเหมือนกันนะบันนี่
ว่าแต่ ถ้ามันต้องเนียนอยู่แล้วเพราะบันนี่แอบชายเกิลถ้าบันนี่ไม่แอบก็จะไม่เนียนแต่ถ้าบันนี่แอบเมื่อไหร่ก็จะเนียนเลยนี่เห็นไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเนียนเลย
ฮ่า ชายเกิลเธอไม่แอบเหรอเดี๋ยวก็โดนยิงหรอก
โอ้ยว่าแต่อู้ฉันเห็นมันแล้วว่ามันอยู่หลังกระจกนะบันนี่
เธอเห็นมันมันก็เห็นเธอมาแอบเร็ว
เฮ้ยฉันแอบก่อนฉันแอบกับเก้าอี้แบบเธอนี่แหละ <laughs> ฮ่าฮ่าเราก็จะเนียนไปกับเก้าอี้แล้วแหละทีเนี้ย
ว้าวเราโด นยิงไหมเนี่ยปัญหาเราไม่เจอชายเกิล
ฮ่าฮ่ามันไม่เห็นเราจริงๆด้วยนะ
ตึกมันสั่นอยู่ จริงด้วยแฮะ
อย่างนี้เราก็รอดปลอดภัยอะด
อาจารย์ นี่ตกใจี อะเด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 ะอะเดะเดะ
ฮ่าฮ่าขนาดเธอไปยืนอยู่ตรงนั้นมันยังมองไม่เห็นเธอเลยอีกอ่ะ
จริงด้วยชายเกิลเหมือนมันเพิ่มมา2ตัวหรือเปล่า
เอ๋
วันนี้กระทึกคึกโครมมากเลยชายเกิล
จริงด้วยมันมากันสองตัวนะ
เราจะรอดไหมเนี่ยว้าเรารอดบ้านหลังนี้เรารอดแหละชายเกิล
เย้เย้เย้ ฉันรู้สึกว่ามันกำลัง้ส่งสัญญาณอะไรสักอย่างอยู่เลยนะ
เย มันไม่ยิงเราด้วยแหละชายเกิลดูสิ
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้มันมากันเป็นฝูงเลยเหรอเนี่ย
ฮ่า มันเข้ามาบ้านเราไม่ได้ไงชายเกิลมันก็เลยต้องมาเป็นฝูงนะ
โอ้ยฉันว่าที่มันส่งสัญญาณเมื่อกี้มันเรียกเพื่อนมาแน่เลยนะ
ตัวเลยชายเกิล
โอ้ยมันสั่นมากเลยโอ
ว้า
้
ยปืนหล่น
ว้ายทำไม
ว้าว
โอ้ยพื้นพังว้า
ว้ายว้ายโดนยิงแล้ว
ย ว้าวโอ้ย
ชายเกิลเธอโดนหรือยัง
ยังฉันยังปลอดภัยดีอยู่โอ้ยฉันเห็นเลือดเธอกระเด็นเต็มเลยโอ้ย
เธอยังอยู่เปล่า โอ้ยบัดดี้เหรอเลือดบัดดี้เหรอว้าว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 บัดดี้กระโดดลงตึกเลยชายเกิลว้า
ว้าย ว้ายเธอยังอยู่ดีอยู่ไหม ส่วนตอนนี้ฉันไม่รอดแล้ว บันนี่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 
อร่อยอร่อย งานใจก็ว่าไง
เธอแอบกินอะไรอยู่ในบ้านเหรอ
อร่อยอ่ะ
แอบกินอะไรนะแอบกินอะไรอ่ะแอบกินอะไรอ่ะแอบกินอะไรอ่ะ
ไม่บอกเราเดี๋ยวจะก็แย่ง ไม่บอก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 
เดี๋ยวฉันตามขึ้นไปดูดีกว่าเธอกินอะไรเหรอเออไม่เห็นมีอะไรเลยเธอกินหมดแล้ววะดี
อ้าปากให้ดูเลยฮ่า
ฮ่า
ชายเกิลฉันว่าเราไม่น่าจะป้องกันเจ้าตัว Mecha Siren Head ได้แล้วแน่เลยพลังทำลายล้างมันสูงมากเลยดูจากที่มันทำลาย Siren Head ทั้งหมด100ตัวแล้วก็ตัวอื่นๆอีกมากมายไม่สามารถที่จะอยู่ยงคงกระพันได้เมื่อเจอมัน
ฉันก็ว่างั้นแหละฉันว่านะไม่มีอะไรต้านทาน Mecha Siren Head ได้หรอกนะ
จริงด้วยแล้วบ้านหลังนี้จะไปกันได้ไหมเนี่ยชายเกิลมันอยู่ไหนแล้วนะฉันหาไม่เจอ
ใช่ รอบๆนี้ฉันก็ไม่เห็นนะฉันรู้สึกว่าโอ้
ว้า
ไม่ทันไรเล
โอ้ ว้าชายเกิล
ย โอ้
มันยิงบ้าน
โอ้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 นี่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 โอ
วิ่งเร็ววิ่ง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  วิ่งวิ่งชายเกิล้เดี๋ยวฉันจะสร้างบ้านหลังใหม่บ้านหลังนี้น่าจะกันได้อยู่ชายเกิลเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไหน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 โอ้ว้าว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 ว้า
นี่นี่นี่หลังนี้ เข้ามาเข้ามาว้า ว
ว
โอ้หลังนั้นก็กันไม่อยู่ชายเกิลไปด้านหลังอื่นเลย
โอ้โอ้
บ้านหลังอื่นบ้านหลังอื่น
นี่ดีนะที่เธอมียาอายุวัฒนะมาด้วยเนี่ย
บ้านหลังนี้ชายเกิลบ้านหลังนี้
ว้าย
โอ้หลังนี้ก็ไม่อยู่บัดดี้กระเด็นอีก้แล้ว
โอ บันนี่
ทำไงดีชายเกิล
ทำยังไงเราถึงจะอยู่รอดได้เนี่ยมันยิงไม่หยุดเล
นั่นน่ะสิว่า
ย
บ้านหลังนี้แล้วกันว้าย
โอ้ ว้าวว้าวว้า
โอ้ย
วพลังทำลายล้างสูงมากเลย
หลังนี้แล้วกันอุ้ยสั่นสั่นบ้านสะเทือนชายเกิลเห็นเปล่า
ว้าวว้าวว้าวเห็นเห็นเห็นบันนี่โอ้
โอ้บ้านสะเทือนใหญ่เลยชายเกิลฉันว่าเราถึงโอกาสที่เราจะยิงมันบ้างแล้วนะ
เอ๊ะ ไฮบันนี่ตอนนี้มันติดบ้านอยู่เธอจัดการยิงมันไปเล
นี่แน
ยโอ่้
โว้มันไม่ตาย
โห มันยืนอยู่ยงหงกระพัน
ขนาดนิวเคลียร์ยังไม่ตายเลยอะสุดยอดมากเลยแฮะโอ้ยวันนี้ต้องยอมยิง
โอ
วายวันนี้โดน้ยิง
ชายเก้าก็ยอม
อย่างนี้เราต้องเอาเทเวอร์เนสันตัวอื่นไปสู้กับมันแล้วชายแก้วจัดการมันแมงมุมหัวบ้าน
ว้าว
อย่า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 ว้าวแมงมุมหัวบ้านตายไปแล้ว
ฉันว่าไม่มีอะไรต้านทานมันได้แล้วแหละ
ฟันดี้เฟีย ฟันดี้เฟียสากด้วยโอ้โหฟันดี้เฟียเข้าไปไม่ได้ชายแก้วดูสิ
ว้า ว โอ้โห
ว้าว
ฉันว่านะเจ้าตัวเนี้ยเป็นหนึ่งที่สุดของเจ้าสัตว์ประหลาดทั้งหลายแล้วแหละ
ยิงด้วยชายเกิลตัวสุดท้ายตัวที่โหดที่สุดนั่นก็คือเบเฮมอสนี่
ว้าว
ดูสิใครจะอยู่รอดปลอดภัยว้าว้
โอ นี่ขนาดเบเฮมอธเลือดเป็นล้านนะบันนี่
โอ้ยเบมอสตบครับนี่กระทืบแล้วเบมอสกระทืบดูสิว่าใครจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับตอนนี้เรา
โอ้โหมันกระโดดขึ้นไปสูงมากเลยนะบันนี่
ช่วงโอกาสนี้ จริงด้วยช่วงโอกาสนี้เราถือโอกาสหนีมาอยู่บนหอคอยดีกว่าหอคอยอิฐเนี่ยชายเกิลเร็ว
โอ้
ว้าว อ้าว
เฮ้ยเรียบร้อย
เบมอสเจ๋งกว่าชายเกิลจริงด้วยเย
ฮ่า
้
ในที่สุดเราก็เจอตัวที่ต้านทานมันได้แล้ว
ในที่สุด นั่นก็คือเบเฮมัสนั่นเอง <laughs> อย่าเฮ้ยชายเกิลฉันสงสัยอะ
อุ้ย
ถ้าเกิดว่า Mecha Siren Head อีตัวถึงจะจัดการเบเฮมอสได้ชายเกิลคิดยังไง
ฉันว่านะต้องเป็น Mecha Siren Head เป็นร้อยๆตัวเลย
โอ้สามตัวชายเกิลดูสิ
โว้นี่มันกำลังลุมอยู่อ่ะ
โอ้ยสามตัวช่วยกันยิงโอ้ยดูเลือดเบเฮมอสดิลดไวมากเลยชายเกิล
ใช่ รถหวบหวบหวบเลย
ฉันว่าสามตัวก็จัดการเบเฮมอสได้นะเนี่ยแสดงว่า Mecha Siren Head 2 ถึง 3ตัวก็จัดการเบเฮมอสตัวเดียวได้แล้ว
โอ้ยเบเฮมอธใกล้ตายแล้ว
เบเฮมอสกำลังจะตาย ไม่ ว่าเบมอสตายแล้วโอ้ฉันโดนยิงอีกแล้วชายเกิลเรารีบหนีไปจากที่นี่ดีกว่าฉันว่า
โอ้ ไปกันเถอะบันนี่โอ้โอ้ไม่ทันได้หนีเลย
ชายเกิลเธอก็ตาย ไม่ชายเกิลไปไปหนีกัน